เบี้ยผักกาดซอมนั่นเอง เบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง เสียงข้อยคือสิขึ้นดังแหน่จักหน่อย ฝนกะตก เฮากะหยุดอีกพี่น้องรอบค่ำ แต่ว่าสองเฒ่ากะสิพากันเอาผักไปบงพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก ถ้าบงซ้าไปกว่านี้ มันจะแก่เกินบงเนาะ เบิ่งเบี้ยผัก ผักกาดซอม
มันเป็นขนบ่นี่ มันบ่แม่นผัก
มันเป็นขนเหรอ จักแล้วเฮ้ย ก็จักขนบ่ขนแล้ว ข้อยก็เห็นซองมันแนวนี้อยู่ ก็เอาแบบนี้แหละมา หลกให้หมดเลยทุกคน ไปบงผักพี่น้อง เอื้อยซีกะเมือแหละ สองเฒ่ากะอยู่เฮือน หน้าก็สิเป็นคือเฮาก็ตื่นนอน ที่จริงบ่ได้นอนนะ เฮาก็แค่พักผ่อนวันนี้อยู่บ้าน ทีแรกว่าสิเคลียร์ตัวนี้ให้มันเบิด ก็บ่เบิด แต่ว่าฝนพี่น้องเบิ่ง โพดโพ มืดมาอีกแล้วเฮ้ย มันสิบ่ตกหำเฮาบ่ เบิ่งแหน่ผู้ เดี๋ยว อันนี้คือหลกเอาเบิดเลยนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะแก่เกินแล้วเนี่ย นี่
บ่ได้ปุ๋ยมาหด ไปหาซื้อปุ๋ยน้ำมากกว่า ซั่นก็ปุ๋ยเขียวนะ
มันบ่ได้มีนี่แล้ว
ก่อน
ยังอยู่อันนี้บ่ถึง อันนี้เบี้ยผักอันกะหล่ำเด้พี่น้อง พอปลูกแล้วเนาะเฮ้ย เบิ่งนี่นี่
เอาลงโลด
ลงแล้ว เจ้าเบิ่งนึกว่าน้ำเป็ดๆอยู่สิลงเนาะ
ไปลงทางพุ้น
เบี้ยผักหอม
แล้วจังกล้าเอาใหม่
เหรอ เขาว่าอยากเอามะเขือไปลงตัวพุ้นนะ ลงได้อยู่บ่
ลงใส่
พุ้นแล้วนะ ให้พุ้นแล้ว
บ้า มะเขือมันยาว ไว้กินตลอด สิไปลงให้มันขุดอีกแหละ
นี่ได้มะเขือ มะเขือใหญ่ได้ บ่แม่นมะเขือน้อยนะ
ก็ไปลงพุ้น ทางมะทูพุ้น
มะเขือใหญ่เด้นี่พี่น้อง อ้าว มายืนชึงลึงบัดนี้
เจ้าก็ว่าสิระเบิดออกมา
เอ้า นี่ที่เอามาอยู่ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้คือติดแล้ว เห็นไหม ว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง กำลังติดพี่น้องตอนนี้ กำลังเริ่มงาม เดี๋ยวสิไปหาแนวมาบำรุงเพิ่นก่อนพี่น้อง ซื้อเอาปุ๋ยฮอร์โมนเขียวๆ มาหดก่อนจักบาด ให้มันงามๆ ก่อนนะ จะได้ขายเร็วๆ นั่นข้อยว่าลงผักหอมนะ มีแจะตัวนะ เอาหอม หอมหัวนั่น
ปลูก แต่กูยังกินบ่เบิด
เอา เราก็ปลูกไว้ขายด้วยไง อ้าว เราปลูกก่อนเราก็ต้องได้ขายก่อนอยู่แล้ว เห็นบ่นี่ ข้อยหว่านไว้นี่ ผักชี กับผักหอมป้อม เนี่ยมันออกแล้วนะ เบี้ยขะยาอยู่พี่น้อง แล้วตัวนี้เนาะ ข้อยว่าสิเอาผักบัวมาบ่งไว้ หาว่าได้ขายเนาะพี่น้อง ลงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้นานหนึ่ง ผักกาดซ้อมก็ได้ ฮะ หานางอย่าง อันนี้นะ ผักชีกับผักหอมป้อม และอันนี้ว่าสิเอาหอมบัวมาลง หาว่ามันได้ขายเนาะพี่น้อง ปลูกมานี่ ฮอดนี่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดซ้อม แล้วก็นานตัวนี้กะบ่าวน้ำเพิ่นให้ลงผักกาดซ้อมอีกเนาะ แต่ว่าผักกาดซ้อมเฮาหว่านไว้อยู่เด้อพี่น้อง หว่านไว้อีกกำลังแตกหน่อ อันนี้คือปลูกล็อตแรก เดี๋ยวก็สิมีล็อตสองมาอีกเนาะ แบบปีนี้ค่อนข้างปลูกเป็นรุ่นหลายรุ่นพี่น้อง บ่ได้ปลูกพึบทีเดียว เพราะว่าคันปลูกพึบทีเดียวมันจะเฮ็ดให้เฮาขายบ่ทันเนาะ เฮาบ่ได้ลงตลาด อันนี้ก็คือขายแต่ในหมู่บ้านพี่น้อง ก็เลยว่า เออ เฮาก็สิค่อยทยอยขายนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราก็ค่อยบ่งไปพี่น้อง ถือว่าล็อตแรกกะ ราคากะอาจสิสูงแน่ คันผู้ใดปลูกได้ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผักมันยังบ่มีไผเรียนปลูกได้ ยังบ่มีไผปลูกได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เออ จักหน่อยมันก็ออก ขุดนานเพิ่นก่อนพี่น้อง มันได้ห้าต้นบ่ ยังน้อยอยู่เด้อเนาะ มันก็ลงมาบัดนี้ มันร้านใหญ่ก็บ่ใหญ่ ที่ว่าของเฮาบ่มีน้ำ ของหวานโหลด จนได้สาน้ำออกพี่น้องเอ้ย ของตะวันได้สาน้ำออก ของเฮามันโนน ก็เลยบ่มีน้ำ
บงมันบงแต่น้อยแล้วมันแตะไว้ อันนั้นบงเบแก่แล้ว มันอยากขึ้นโลด
มันจะขึ้นดอกนะ
มันต้นบ่ใหญ่ที่มันแก่แล้ว มันจะโขบงปานใด ตัวนี้มันเป็นผักใบขน
โอ้ย จะสิกินว่าซะ กินได้คือกัน
ไอ้ที่เป็นดอกเขาเจ้าน่ะ
เมื่อยอยู่นะ มา ปาด เดี๋ยวจะตาย สะออก โอ้ย เสียงรถไถก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่
ປົງປະໄວ້ ໃຫ້ຝົນຕົກຫ້ຳ.
มันบ่ท่วม มันท่วม แล้วก็แค่สากออกเนาะ โคตรพายุไปเนาะ โอ้ เห็ดตกว่ะ หลายอย่างอยู่พี่น้อง ในสิปลูก แต่บ่ทันได้ปลูก มันยากนำฝนนี่แหละ มันคือกลายพันธุ์เป็นคนเบิด บ่รู้ แต่มันก็ไม่พอหนานั่นนี่ คือดู
โอ้ยแล้ว
คือจะเอาอะไรมาบ่งต่อ มันมาอีกแล้ว มืดไปแล้วก็มืดมา ตก มื้ออื่นก็ได้สินะ ตามเบิ่งในข่าวว่า
ฝนปรอยๆ มาแล้วทุกคน ค่อยๆ เอานี่โห้ยแล้วบ่ หึ โอ้ย โห้ยเลย อ้ยา เกือบมือ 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 เราไม่ได้ใส่ถุงมือมาเลยอะ ไม่เป็นไร ปลูกไปเลย ถุงมือไม่ได้ใส่ ปลูกเสร็จก็แล้วโรยอันขี้หมูจ้า จะได้งามๆ เนาะ ปีหน้าข้าวเราก็จะได้งามๆ
โทรศัพท์คนละใส่ถุง
มือเปื้อนๆ จากโทรศัพท์จากอะไร เดี๋ยวพี่น้อง ถ่ายอยู่คันเด้อ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือของเฮามันอยู่สูงนะ มันแห้งไว นี่มาของนี่เนาะ
ต้นนี้
พี่น้อง ฝนแห้งแล้ว อำลาพาจากก่อนแล้วกัน พี่น้อง ฝน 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 ตากฝน เบิดบ่เฮ้ย เบิดบ่ <laughs> ไปไป อำลาพาจากก่อนแล้วกันพี่น้อง ติดตามคลิปหน้า โอ้ย สร้างฝนเด้เนาะ